สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวลพารวย มื้อนี้นวลพารวยก็มาที่วัดป่าเนินหินแดงอีกแล้วค่ะ ได้ยินว่าปู่เพิ่นฝันดีฝันได้สามตัวเมื่อคืนนี้ ก็เลยแวะมากราบนมัสการปู่มื้อนี้ก็มา หลายค่ะ มาหลายคน ปู่ผาแดงก็มาเด้อค่ะ พี่น้อง FC เดี๋ยวถ้า ฟังเบิ่งว่าปู่เพิ่นสิได้ตัวใดได้สามตัวเนาะค่ะ มื้อนี้ปู่ผาแดงเพิ่นก็ มานำค่ะ ถ้าเบิ่งว่าปู่เพิ่นสิได้ ค่ะคันเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
วานไหลวานนี่ไหล
กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนี้ด้วยค่ะ ตามมาค่ะ ไปกราบนมัสการปู่นำกันค่ะ
มากหน้าหลายตา
ครับ เราปูฝันดีแล้วก็สิมาหลาย
ปู่ต่องวดแล้วไปจ้าบ่ได้มาน้ำเพิ่นที่เมื่อวานนี่
เอาคนฝันอยู่ดิฝัน ผู้หญิงอะไรมีผู้หญิงสองคนว่า
ย้ำมาพี่
แต่เพิ่นบ่ใส่สุดขาวคือเก่าเพิ่นใส่สุดอัน คล้ายๆสุดโบราณนะ สุดไทยนี่นะ เป็นที่แรกเนาะ เพราะว่านางฟ้าพูดสองคนที่ว่า มาบอกหาซี่นั่นล่ะ มาขอโทษเพิ่นพยายางขนาบสองข้าง
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปเที่ยวบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นล่ะ สองมันมีแต่ป่าไม้ก็กกไม้กกใหญ่
ค่ะ
ขึ้นแรก มันนี่ย่างไปเขาสินั่งบางไหนก็เขาเอาเก้าอี้ไปเขานั่งนั่นแหม ถือเก้าอี้ย่างก้นไป
ค่ะ
ไว้นั่งไว้เขาเนี่ยนั่งเขาเก้าอี้มาให้นั่ง ไปโดนเติบ เที่ยวโสกันเนี่ยบุ65ว่าซั่น
อืม
65ว่าซั่น มันคือวางซั่นเนาะซั่นดอก
ค่ะ
บ่ได้ถามเพิ่นนี่
ค่ะ
เพิ่นโสกัน พอดี65มันอยู่โดนเกือบมันก็ หูเมื่อขึ้นมาก็เกือบ6 ทุ่มแล้วมานั่นมาเขียนไว้อย่ามันลืม <laughs> มาเขียนไว้อ๋อ พอดีขึ้นเมื่อคืนมาฝันต่ออีกบัดนี้
ครับ
มาฝันต่ออีกผู้หญิงสองคนนะคือเข็มขัดบอกไงได้เข็มขัดนี่ หัวเข็มขัดวงกลมเป็นวงกลม
เป็นวงกลม
วงกลม เพิ่นเลยวางสิบัดนี้เอามือ จับเอามือจับเบิ่งเพิ่นวางสิ ว่ามันเป็นสิเป็นจังไดเพิ่นว่าแหม ผู้หญิงสองคนเนาะ
จ้ะ จ้ะ
โอ้ยเปลือก <laughs> บ่รู้จักดอกดอก จักสิแปลว่าไงเนาะได้ตีว่าได้เปลือก มันอยู่โดนเติบประมาณจักเดือนละโดนเติบอยู่ดิ752 753
อืม
752 753
เอาคือวางซั่นเนาะบัดนี้เนาะ752 753ว่าซั่น
โอ้ได้สามตัวเลยตัวปูบาน
ได้สามตัวเลย
โอ้ย มือขึ้นว่าน ขึ้นว่านนี่ได้
65
65มือขึ้นนี่ได้752
753
753อืม ห่วย จากสองตัวได้สามตัวครบชุดแล้วตัวนี้
ได้สามตัว ก็บ่รู้จักกันเนาะว่าเอาหัวเข็มขัดมาเฮาจับเนาะ จับเบิ่งพุ่นน่ะ ไว้บ่รู้จักแล้วปึกหั่นดอก จับก็เจ็ดพุ่นน่ะ
ครับ
วันนี้เขาเจ้าก็หันหน้าไปหากันผู้หญิงสองคนว่า752 753พุ่นน่ะ วันนี้ก็บ่ปากเลยซื่อๆอยู่ จะเว้ากันคือเว้ากันโดนเติบเที่ยวโสกันอยู่หั่นล่ะ752 753โดนเติบกับหูเมื่อขึ้นมาฮือฝันตัวนี่บ่ ว่าคนสิแกล้งนี่อันเมื่อคืนนี่
บอกเป็นตัวต้น
บอกเป็นตัวเลยบัดนี้
โอ้แน่นอน
นิมิตฝันขึ้นแรกตัวใดก็จ้าปู
เพิ่นโสกัน 65ตอนพาเฮาไปเที่ยวพาไปย่างงานเฮาเครียด
65 ค่ะ
มาเอาใจเฮา
อืม
อืม
ย่างใกล้ๆกับเฮาหั่นล่ะย่างคนละข้างประกบเฮาไป
ครับ
ค่ะ
ถือเก้าอี้ไปเฮาพร้อม
ย่านเครียดเด้ติ
ย้านเครียด ผมบ่ย้านเครียดบอกเลยว่าถูกบ่มาตั๋วเฮาบ่
อืม
ทำนองนี้ล่ะ
ครับ
เฮาว่าเอาเฮาเว้าดีเฮา โสกันให้เฮาได้ยินว่า65คืนแรกกันเนาะ พอดีเมื่อคืนนี่มันเอาเข็มขัดมาให้เฮาจับหัวเข็มขัดนั่น หัวมันหัวใหญ่วงกลม ไปเอาเด้มือไปจับเบิ่ง เพิ่นว่าแปลออกบ่ตีออกบ่บ่แล้วเปลือกเลยว่าจังซี่
ค่ะ
เพิ่นเลยโสกันว่า752 753พุ่นน่ะ
752 753
ก็เท่านี้ล่ะความฝัน
752
โอ้มี
ก็สิเป็นจังไดเนาะความฝันเนาะว่ามาหันก็บ่เข้า
ครับ
มาเข้าน้ำก้นนะ7 175
175 มันงวด
แล้วไล่
เออ
ก่อนเนาะปูเนาะ
ก้นเฮา
แม่นอีหลีปู
วันนั้น175
อย่าว่า 85 มางวดนี้เด้อ
175 มาไล่มา แม่นมาไล่ก้นจังซี่บ่เหรอ มันก็สิเฮ็ดได้สร้างภูมิปู่ภูมิย่าภูมิเ
จังว่า
โอ้ย
จ้าที่เจ้าฐานอยู่นี่
คันไผบ่ถูกก็บ่ได้สร้างแหล้ว
แม่น
บ่ได้สร้างได้แปลงเด้
ครับ
อ
อยากได้บ้านก็บ่ได้แล้ว
บ่ให้แล้วเฮียนซ่านก็บ่ให้เด้อ
เพราะว่ามันบ่ถูกเนาะ
บ่ถูก มาบังอยู่หม้องละเล็กละน้อยคือว่ามัน มาออกน้ำก้นมาจะว่าเด้อออก685
<laughs> อย่ามาน้ำก้นอีกเด้อ
น้ำก้นเด้อ
อืม
โอ้อย่านำก้นเถอะเว้ยออกตรงๆรถเถอะเว้ย
ออกตัวมาบอกเมื่อคืนนี้เลยเนาะค่ะปู่
ออกบอกโดยละบอกนี่ละ752 753นี่ละเนาะ
จังสิได้สั่งเนาะค่ะ
แม่น
บ่ได้แล้วเฮียนปู
บ่ได้แล้วก็สิมาเป็นจังซี่
ลูกหลานก็บ่มี
มันขาดทุนเด้ว่าหันขาดทุน
แนวมาเฮ็ดให้เด้
ขาดทุน
ไปอุ้มแต่เด็กน้อยเด็กน้อย
ผมก็ว่า
ขาดทุน
ยัง
อยู่
อุ้มเด็กน้อยมาตีอยู่ดิเอาตีให้471หมดนี่บัดนี้เด็กน้อย
ว่าอยู่เลขมันสิมีหนึ่งอยู่คิดว่าอยู่ผมก็เว้าอยู่กับหมู่ก็ได้
เด็กน้อย น้อยก็เนาะน้อยผู้หญิงเนาะอยู่ผม
ครับ
โอ้ย ให้เป็นโตโลดเด้อปู
คือยังงวดกันก้อนน่ะงวดก้อนเทียนผู้ฟ้าแดงมาเนาะมา
ครับ
851เนาะเฮือน581เนาะ
ครับ ไอ้ นั่นผมที่ต้นไทรนั่นได้068860 ครับ
086
มันออก
ไปขึ้นตัวหนึ่ง
086
มันออก 861เนาะ
86
ครับผม
ก็พี่ก็แต้ม1กับ0ก็ตัวเดียวกันนี่แต่เฮา
ครับแม่นอยู่ ครับผม
มาอยู่นี่ได้ก็581แม่นบ่อยู่นี่581 นี่จะเขียนไว้อยู่นี่
ที่แม่นผมจำบ่ได้
แม่นจ้ะ
ครับ
581ก็ผิดแต้มเดียวก็6เนาะ
581 ครับสลับกันเออ
ค่ะ
สลับกัน
ครับ ตัวนั้นเป็น6ตัวนี้เป็น1มื้อนี้ว่าสิมาขอเบิ่งในต้นไทรอยู่ครับมื้อนี้
อ๋อตามสบายตามสบาย
ขอเบิ่ง เพื่อนั่น งวดเมื่อกี้บ่ได้เข้ามาไปขออยู่หน้าเพิ่นก็ได้อยู่ครับ
อ๋อ
ได้ ก็เลยบ่ได้เข้ามา
ภูผาแดงเพิ่นหมานหลายตัว
มาอ๋อหมานหลายแม่นบ่อ๋อดีดีดี
เพิ่นถูกทุกงวดปูผาแดง
ไปพิจารณาไปเรื่อย
ก็ใกล้เคียงอยู่คันเฮาซื้อขึ้นซื้อลงมันก็ ถือเขาทั้งสามตัวบ่นี่เดียว
ครับแม่นอยู่ครับ ผมยังว่าโอ้ยนอน068860ในต้นไม้น่ะ กลับไปก็มาอยู่นี่เป็น5เลยเป็น6กลับกันซื่อๆนะครับผม
อ่า อยู่นี่มัน581อยู่นี่
ครับ 581ครับผม
อยู่หั่นมัน086
680
<laughs>
เอาหนึ่งไปนี่ขึ้นตัวหนึ่งได้สามตัวเลย
พิจารณาเบิ่งเด้อเป็นจังได
เป็นแนวทางเนาะค่ะ
อันนี้เพื่อหาเป็น
แล้วเอานี่ไป
ปู
ความฝันซื่อๆเป็นแค่ความฝันซื่อๆ
ถวายปู่สร้างอันนี้มันเพิ่นไป
เป็น
แจก
จักสิเป็นไงดอกอันนี้นิมิตซื่อๆ
นิมิตฝันเนาะค่ะ แต่เมื่อวานนี่ปูให้วิ่งเด่นหากับ3 วิ่งล่อง1กับ 2เนาะค่ะ
เล่นหากับสาม แม่น
ปู่ครับมีซองบ่
อัน
มี
ขอนะครับ
เลขวิ่งนี่เป็นเลขคำนวณเนาะค่ะปู
คำนวณแล้ววิ่งคำนวณ
อ๋อปูกับคำนวณบ่จ้ะ
ฮะ
เมื่อวานบ่ได้มาน้ำเพิ่นค่ะ
เพิ่นให้ นี่เป็นแต่เลขวิ่ง
วิ่งเด่น
อ๋อ
นะคะ
5กับ 3
เอาเบิ่งอยู่
คำนวณเล่นหากับสาม
อันมนทการเขียนไว้เด้อค่ะ
เมื่อวาน
ตัวร่อง
เมื่อวาน
นี่
หนึ่งกับสอง
แอดบ่ได้มาค่ะ
ใส่ล่ะมาเบิ่งดู
อันเลขนิมิตฝันนี่ค่ะคืนแรกกับคืนสองอันนี้จะเป็นเลขคำนวณของปูค่ะ
น้ำกันนะ
เอาก็เข้ากันกับเลขคำนวณตอนนี้53วิ่งเด่น
53 52มีหมดเนี่ยนะ
คือมาเขามาคือมาแต่นั่นแค่ละตัวแค่ละไหน
ค่ะ วิ่งเด่น5กับ 3วิ่งล่าง 1กับ 2
เราต้องพิจารณาผมไปนั่งเองผมก็พิจารณาเบิ่งเนาะ
วิ่งรอง
เอาวิ่งรองบ่
คอยพิจารณาเบิ่งนะ
ค่ะ
บัดนี้มาฝันอีกก็เข้ากันกับที่คำนวณไว้
ฝันว่าได้ยินนางฟ้าคุยกันว่าซั่น65แต่ขึ้นเมื่อคืนนี่ก็ได้สามตัวนี่ละ
อ๋อเนี่ยผู้เราก็เขียนไว้คือกันนะ
อ๋อปูเขียนไว้ให้แล้วเรามาเขียนฝัน
เขียนฝันอย่า
อืม
เราย่านเรา
มันลืม
นี่ค่ะ
ลืม
อย่าลืม
นี่ค่ะ
เอาตามปูนี่ละ
อืม
นี่เราเขียนไว้
อย่าลืม
ค่ะ ปูเขียนฝันไข่ก็ถ่ายรูปอยู่เนาะปู ถ่ายรูปฝันจักสิถ่ายจั่งใดล่ะ
ใช่อยู่เขียนฝันนะ
ลูกมาเขียนไว้
ค่ะ
อย่าลืมยังสอบมาอยู่เพิ่น
เขียนฝัน
เดี๋ยวที่ตามเพิ่นบอกกันละเขียนไว้ตามเพิ่นบอก
อ๋อแล้ววันนี้อย่าบังกล้องเลย
เอา
นี่ที่แยกกันไปอันนึง
โอ้โหเดี๋ยวเอาไปตัวเอา
แยกกันไปอันนึง
เดี๋ยวถวาย
มาขอในบัน
ไปเอา
เดี๋ยวถวายปัจจัย
พระท่าน
สาธ
ครับ
ุ สาธุขอให้เจริญเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อ ท่านพันหนึ่งขอให้ได้ขึ้นเป็น10 ล้าน20 ล้านเด้อผู้ผาแดงเลย รับพรเนาะรับพรเนาะจังซี่นั่น
ครับผม
รับพร
ครับตอนนี้พี่น้องก็เตรียมตัวรับพรนำกันนะครับ
ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติ อิชิตังปัจฉิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังคปาจันโทปนลโสยะถามณิโชติละโสยะถา สพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีเรสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
สาธ
สาธุ
ุ
ลำลำเรื่อยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ
อันอยู่นี่อันที่เพิ่นเคย
เขียนลงนี่ให้แน่นี่
เขียนนะ
ผมเห็นอยู่ผมว่าเงินพันคือเป็น946ผมเลยว่าอยู่
ตาจำเรื่องไปเห็นอยู่ค่ะ946ว่าแม่น
มันมากกะสิ
ครับออกจาก
ค่ะ
ผู้นี่แล้ว
นี่เด้อปูมากระซิบ
ว่าจะไปต้นไส้นะครับ
ปูผาแดงเพิ่นนั่งอยู่นี่
แนวทางตัวเลขอยู่
ปูกับมากระซิบ
เห็น916หั่นเห็นไหมเนี่ย
ปูกับมากระซิบที่
ว่าเห็น916หั่น
9
ปูเพิ่นเห็น916
ว่า946เห็น916นี่หั่น
ตรงกันพอดีเลย
ถ่ายครับแถมถ่ายคลิปครับช็อตเด็ด
นะครับพี่น้องครับ ออกจากนี้แล้วนะครับ ไป
เจ้าภูมิเจ้าที่มากกระซิบปูผาแดง946
ผ้าไปเอา
แต่ปู
อีกทีนึงนะครับ
ปูเพิ่นอยู่กุดนี่แหละ
พี่น้องคอยติดตามนะครับเด้อ
ที่เพิ่นไปล้ำเหมือนบางหันไหมค่ะกันการ
งามนะ
ค่ะ
งาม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 
โอ้ปูไปเห็น916ปูอยู่นี่ปูผาแดง946ครับ มันไปตรงกับเลขที่ปูผาแดงล่ำอยู่ดอนปูตาครับ
916
อยู่นี่เพิ่นเคยซื้อเพิ่นให้มาก็เลยเขียนตามนั้น
ข้างบนนั้นปูฝันขึ้นแรกเด้อค่ะ65นิมิตขึ้นที่2 752กับ753เด้อค่ะ
ในต้นโพธิ์หน่อย
แล้ว
ยางไปนำมันอยู่
ปูผาแดงเพิ่นว่าปูมากระซิบเพิ่นตอนเพิ่นนั่งอยู่นี่เนาะ 946
เดี๋ยวก่อนอัน
แต่ปู่ที่วัดเนินหินแดงผัดเดี๋ยวเห็นเป็น916เด้อค่ะ พี่น้อง FC เอา
916
หลายปู่อย่างงเด้อ
916นี่ไปตรงกับตัวเลขที่ปู่ผาแดงล่ำอยู่ที่ดอนปู่ตาครับ
เผลอปาก
ดอนปู่ตา
บังเอิญปู่เพิ่นไป
ครับ บังเอิญครับ ปู่มาเว้าตัวเดียวกันเลยครับ 1916 ครับ
อย่างงเด้อค่ะ พี่น้อง FC อย่างง เอาเบิ่งคักๆแล้วก็อ่านไว้ค่ะ
ครับ
ไปต่อต้นโพครับพี่น้อง
เอาไปต่อต้นโพเด้อค่ะ
อ่ะ
เอานี่เด้อค่ะ พี่น้อง FC ทุกท่าน เอาเบิ่งเอาแคปเอา แล้วเอาไปลงทุนเบิ่งเด้อค่ะ พี่น้อง FC นี่ล่ะคือตัวเลขทั้งหมดรวมอยู่นี่ค่ะ เดี๋ยวก็ไปตามต่อที่ต้นโพเด้อค่ะ
บอกว่าคนเขาจะแห่เลยคือ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ขันมากขันชอบก็ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อก่อนเต็มค่ะก่อนเหมิดเนาะสำหรับคลิปนี้กับพ่อแค่นี้ก่อนถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องในเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ